ระยะเวลาในการปลูกต้นกล้า ให้ได้แบบนี้ให้สวยแบบนี้จะใช้ระยะเวลากี่เดือน พร้อมติดตาเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW Channel ในคลิปนี้ครับผมจะมานะครับบอกท่านผู้ชมเลยครับผมว่าระยะเวลาในการเราเพาะต้นกล้าอ่าต้นกล้ายางนะครับจะใช้เวลานานประมาณกี่เดือนนะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยสูตรไหนบำรุงมั่งนะครับ แล้วก็ มีตัวไหนเร่งบำรุงมั่งนะครับเดี๋ยวจะเราจะมาดูพร้อมๆกันครับนี่ครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเราก็จะมาอยู่ที่แปลงอันนี้จะเป็นแปลงต้นกล้าที่ผมเอาเมล็ดมาหว่านไว้นะครับนี่แบบนี้ครับท่านผู้ชมเห็นเห็นไหมครับเข้ามาดูใกล้ๆครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ที่ผมหว่านเมล็ดไว้เนี่ยเมล็ดยังเห็นอยู่นะครับท่านผู้ชมยังหล่นแบบนี้อยู่เลย อันนี้คือ ท่านผู้ชมนะครับทราบไหมครับว่า ต้นขนาดนี้นะครับใช้เวลากี่เดือน ถ้าท่านผู้ชมนะครับ เคยดูคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านู้นนะครับผมที่ผมเริ่มหว่านเมล็ดเพาะไว้ก็คือประมาณเดือน ประมาณเดือนพฤศจิกาอ่าตอนนี้ก็ที่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมดูก็เดือนพฤษภานะครับก็ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือน ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมครับต้นสวยๆแบบนี้ครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราหว่านเม็ดนับมาเลยครับจาก ที่เราหว่านเม็ดจนถึงจะเราจะติดพร้อมติดตาเนี่ยครับก็คือจะอยู่ที่ประประมาณหก หกเดือนถึงเจ็ดเดือนอันนี้คือต้นเขาพร้อมติดตาแล้วนะครับแต่บางแต่บางท่านนะครับไปอาจจะไปหว่านหว่านที่ก็คือหว่านในในช่วงที่ว่าดินดินเราเพิ่งเปิดป่าใหม่หรือว่าดินเรายังสมบูรณ์อยู่บางทีต้นเขาอาจจะสูงชะลูดเลยแล้วก็งามงามด้วยแต่คือไอ้ตัวนั้นถ้ายังไม่ถึงอายุหกเดือนหรือเจ็ดเดือนอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ต้นกล้ายางที่เขาพร้อมจะติดพันธุ์จริงๆอ่าติดตาจริงๆเนี่ยครับจะอยู่ที่อายุประมาณหกเดือนถึงเจ็ดเดือนขึ้นไป อ่าแล้วก็ในการที่เราจะใส่ปุ๋ยบำรุงนะครับท่านผู้ชมอ่าอันนี้คือผมแนะนำเลยนะครับท่านผู้ชมให้ให้ใช้ของเป็นปุ๋ย อ่าแบรนด์ไหนก็ได้นะครับจะเป็นของสิบแปด สี่ห้านะครับไอ้ตัวนี้คือผมผมลองมาเยอะแล้วนะครับก็คือบอกตรงเจ็บมาเยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรสิบห้า นะครับสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับนะครับเคยเอามาใส่เหมือนกันสุดท้ายนะครับก็คือ ได้หว่านเม็ดใหม่นะครับเพราะอะไรฮะก็คือ ตายกสวนเหมือนกันนะครับเนี่ยท่านผู้ชมที่ผมเคยท่านผู้ชมดูเห็นไหมครับ นะข้างหลังนะครับตรงแถวๆนู้นนะครับอันนี้คือที่เกิดมาหลอมมาแหลมตรงนั้นนะครับอันนี้คือเราใช้ปุ๋ยอ่าเร่งมากไปนะครับเพราะว่าอ่าจริงๆตรงนี้เราไม่ต้องเร่งมากนะครับท่านผู้ชมแนะนำเลยแค่เดือนละครั้ง เดือนละครั้งเราใส่เดือนละครั้งคือใส่ให้บางๆนะครับคือช้อนแล้วก็อ่าสาดสาดเข้าไปตรงตรงโคนของเขาแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็คือแค่เดือนละครั้งอ่าที่เราฉีดบ่อยๆคือจะเป็นของฮอร์โมนฮอร์โมนในตัวนี้ผมแนะนำคือจะเป็นของยาราวิต้านะครับยาราวิต้าจะใช้สำหรับยางยางเล็กโดยเฉพาะที่เขาเขียนว่าเป็นแร่ธาตุสังกะสีนั่นนะครับก็คือผสมน้ำสองช้อน สองช้อนต่อน้ำ มาสิบหกหรือว่าสิบแปดลิตรฉีดพ่นครับฉีดพ่นเลยทั้งทั้ง ทั้งใบทั้งลำต้นนะครับฉีดก็คือกระตุ้นให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วไอ้ตัวนี้นะครับคือผมใช้แล้วก็คือเลยเอาเคล็ดลับตรงนี้ครับผมมาแนะนำให้ท่านผู้ชมอ่าอ่าบอกต่อท่านผู้ชมกันเพื่อว่าให้ท่านผู้ชมที่เป็นมือใหม่ นะครับลองเอาไปใช้กันดูเพราะว่าผมใช้แล้วนะครับต้นเขาแบบสมบูรณ์จริงๆเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับต้นแบบนี้นะครับนี่ครับ แบบนี้ต้นเขาสมบูรณ์แล้วก็โตเร็วด้วยอันนี้แค่หก หกเดือนกว่าๆนะครับหกเดือนเจ็ดเดือนประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยก็คือพร้อมติดตาและ ต้นยางนะครับต้นกล้ายางถ้าเรา ใส่ปุ๋ยบำรุงดีๆนะครับใส่ปุ๋ยบำรุงดีๆแล้วก็มีการฉีดฮอร์โมนบำรุงฮอร์โมนบำรุง ก็คือจะอยู่ที่ประมาณหกเดือนหกเดือนนี้ก็คือพร้อมติดตาแล้วแต่ถ้าเราปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับก็คือปล่อยไปเลยก็คือจะเอาอายุอายุประมาณหนึ่ง หนึ่งปีนะครับก็คือจะโตช้ามากอันนี้ท่านผู้ชมถ้าถ้าในบางกรณีนะครับเราจะใช้ต้นกล้ากิ่งต้นกล้าแบบนี้นะครับเร็วเราก็ควรจะใช้ปุ๋ยใส่ปุ๋ย หนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้งแล้วก็จะเป็นของฮอร์โมนครับผมฉีดพ่นทั้งใบทั้งทั้งลำต้นนะครับฉีดพ่นได้เลยนะที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาเคล็ดลับดีๆแบบนี้ครับผมที่ผมแนะนำไปลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ